วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันที่ 11 มีนาคม 2565 หากใครต้องการเข้ากลุ่มบอลเดี่ยวนายบอลเต็งสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @balkim หรือที่อยู่ตามด้านล่าง description ได้เลย วันนี้จัดมาให้ วันนี้มีบอลค่อนข้างน้อยแต่จัดให้เหมือนเดิม จัดมาให้ 2 คู่ด้วยกันมาที่คู่แรกเตะกันเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยเป็นศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกเป็นการพบกันระหว่าง SC คัมบู เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและคู่หนึ่งเป็นตุรกีซุปเปอร์ลีกเป็นการพบกันระหว่างเบนฟิก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิเซล่ามาดูที่คู่แรกกันก่อน SC คัมบูอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 25 นัดมี 33 คะแนน ส่วนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแข่งไป 25 นัดมี 60 คะแนนทิ้งห่างอยู่พอสมควรเกือบครึ่งหนึ่ง มาดูสถิติ Head to Head กันบ้างจากทุกรายการ SC คัมบูแพ้ให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม0-1 มาในรายการบอลถ้วย SC คัมบูสามารถเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปได้2-1 ล่าสุดที่ผ่านมานี้เลยอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกด SC คัมบูไป9-0 โอ้โห เหมือนไม่รู้ไปโกรธใครมา กดยับเลยทีเดียว มาดูฟอร์มของ SC คัมบูกันบ้าง 3 นัดทุกรายการ SC คัมบูสามารถเอาชนะฟอร์ทูน่าซิตาไปได้2-1 ในรายการสโมสรกระชับมิตร SC คัมบูสามารถเอาชนะ SC เทลสตาร์ไปได้2-0 กลับมาเตะในลีก แพ้ให้กับ FC ทเวนเต้ไป1-0 ถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับที่ปานกลางไม่ถึงกับดีมาก มาดูฟอร์มของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกันบ้าง 3 นัดล่าสุดทุกรายการ ไปแพ้กับ Go Ahead Eagles 2-1 ล่าสุดในบอลลีกสามารถเอาชนะ RC อักมาได้2-0 ล่าสุดที่ผ่านมาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสามารถเปิดบ้านเอาชนะอากิซีวาไวได้3-2 เหมือนว่าช่วงหลังๆนี้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะชนะไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่ มาดูที่สภาพความพร้อมของทีมกันบ้าง SC คัมบูจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นชอนนี่สตีเฟน ด้านหน้า 3 ตัวใช้แพทริกจูสเตน ทอมโบอี และอิสซาคารอนมีนักเตะบาดเจ็บเพียง 2 รายเท่านั้น ในฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะมาในระบบ 4-2-3-1 ต้องบอกเลยว่าโอ้โห นักเตะบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียว ก็ไม่แปลกใจนักที่ฟอร์มจะออกมาไม่ค่อยโหดเหมือนที่ผ่านมาอยู่พอสมควรผู้รักษาประตูใช้เป็นองเดโอนันนา 3 ตัวรุกใช้แอนโทนีมาเทียส สตีเวนเบิร์กไว แล้วก็ดูชานทาดิส ศูนย์หน้าใช้เป็นเซบาสเตียนอัลเลอร์ มาดูที่ rate ราคากันบ้าง ปัจจุบันนี้ไหลลงมาเหลือ 2/2.5 น้ำฝั่งของเจ้าบ้านไปที่น้ำเต็มๆ 1.08 แต่ฝั่งของอาแจ็กไหลลงมาเหลือ 0.84 ถือว่าราคาแรงอยู่พอสมควร ถ้าดูสถิติย้อนหลัง 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมา อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะไม่ค่อยชนะจากแฮนดิแคปสักเท่าไหร่ แพ้ไม่ถึง 4 ชนะเพียงนัดเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นบอลเดี่ยวในบอลเต็งขอชี้ชัดไปที่ลองไปที่ SC คัมบูในราคา 2/2.5 หรืออาจจะไหลไปถึง 2.5 ให้รองไปเลย เชื่อว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเอาชนะไม่เกินแต้มต่อแน่นอน มาดูที่คู่ที่ 2 ของเราเบนฟิก้าอยู่อันดับที่ 3 แข่งไป 25 นัดมี 57 คะแนน วิเซล่าอยู่อันดับที่ 14 แข่ง 25 นัดเช่นกัน มีเพียง 24 แต้มเท่านั้น มาดูสถิติ head to head ที่เจอกัน 3 นัดล่าสุดกันก่อน เบนฟิก้าสามารถเอาชนะไปได้ 4-0 ในปี 2017 ต่อมาปี 2019 เบนฟิก้าก็สามารถเอาชนะได้ 2-1 ล่าสุดที่ผ่านมาเกมในลีกปัจจุบัน เบนฟิก้าก็สามารถไปเอาชนะได้ 1-0 จาก3นัดนี้วิเซล่าไม่สามารถชนะเบนฟิก้าได้เลย แต่ที่น่าสนใจคือ 2 นัดหลังมานี้เบนฟิก้าก็ไม่ชนะเกินราคาแต้มต่อเลย มาดูฟอร์มของเบนฟิก้ากันบ้าง3นัดล่าสุดรวมทุกรายการ ในรายการบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเบนฟิก้าเสมอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม 2-2 ต่อมากลับมาเล่นในลีกชนะวิกตอเรียกิมาไล 3-0 นัดล่าสุดที่ผ่านมานี้สามารถเอาชนะปอร์ติโมเนนเซ่ 2-1 มาในฝั่งของทีมเยือนกันบ้างวิเซล่า 3 นัดล่าสุดในลีกแพ้กับปากอสเดอะฟาเรล่า 2-1 เสมอ ปอร์ติโมเนนเซ่ 1-1 นัดล่าสุดพ่ายกับซันตาคาร่า 3-1 ถือว่าฟอร์มไม่ดีอย่างมาก มาดูที่ความพร้อมของผู้เล่นและระบบการเล่นกันบ้าง เบนฟิก้าจะมาในระบบ 4-4-2 เบนฟิก้าจะใช้ผู้รักษาประตูเป็นโอดิซี่คู่หน้าใช้โรมันยาเลม ยืนคู่กับดาวินเกเบียล มีนักเตะบาดเจ็บทั้งหมด 3 รายด้วยกัน ในฝั่งของวิเซล่าจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นเปโดซินวาสามตัวรุกก็ใช้มานูโน่มาเรล่า ดีเอสโมเรล่าแล้วก็กิโก้บอนโดซู มีนักเตะบาดเจ็บ 2 รายเช่นกัน มาดูที่ราคากันบ้าง ปัจจุบันนี้อยู่ที่เบนฟิก้าต่อที่ 1.5/2 น้ำตอนนี้อยู่ที่เบนฟิก้า 0.90 ไปอยู่ฝั่งของวิเซล่าน้ำเต็ม 1.02 หากมาดูผลงานล่าสุดเบนฟิก้าสามารถเอาชนะเรทราคาได้ถึง 2 นัดด้วยกันนัดล่าสุดเรทราคาก็เสมอเจ้าคืนทุนกันไป และอันดับที่ห่างอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นบอลเดี่ยวในบอลเต็งขอชี้ชัดว่าไปที่เบนฟิก้าสามารถยิงทะลุแต้มต่อได้ ด้วยฟอร์มที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวกับวิเซล่าที่แพ้มา 3 นัดติดด้วยกันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเบนฟิก้าแน่นอน หากใครต้องการทีเด็ดเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์บอลคิมมาได้ที่ @balkm ในกลุ่มมีให้ครบจบในที่เดียว บอลสดบอลขบวนบอลเต็งบวกกันยับยับทั้งวัน และฝากกด subscribe กดกระดิ่ง ไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลของบอลเดี่ยวในบอลเต็งในครั้งต่อไป วันนี้บอลเดี่ยวในบอลเต็งขอลาไปก่อน สวัสดีครับ